Hi, my student. Let me teacher Sompong Noithung, who is responsible for teaching you English Secondary 6 ก็สวัสดีเนาะครูสมพงษ์น้อยทุ่ง ก็รับผิดชอบสอนภาษาอังกฤษม.6 นะลูก มาดูวันนี้กันนะจุดประสงค์ aim or goal or objective เนี่ยเนาะคือจุดประสงค์นะจุดประสงค์ก็คือวันนี้ใช้ adjective ตามหลังคำกริยาบางคำได้ไงเนาะ adjective ตามหลังคำกริยาบางคำได้นะอันที่สองใช้ adjective ที่มี the นำหน้าได้เนาะมี the อันที่สามใช้ adjective เพื่อแสดงสัญชาติได้ อันที่สี่ใช้ adjective เนี่ยหนูที่ตามหลังคำว่า how so too as ได้หนูอันที่ 5 ใช้ adjective ตามหลังคำเหล่านี้ได้นะตระกูล everything something nothing อะไรพวกนี้นะโอเคนักเรียนมาดูอันที่ 1 เลยลูกadjective นี่นะ อันที่ 1 ก็คือ adjective หนูที่ตามหลังคำกริยาบางคำนะตามหลังคำกริยานะลูกคำกริยาตามหลังคำกริยานะตรงนี้เน้นว่าเป็นกริยาตามหลังคำกริยาคำบางคำหมดได้แก่คำว่า believe เชื่อว่ายังไงหนูเชื่อแล้วก็มีคำ adjective ตามหลังนะเชื่อว่าเขาดีเชื่อว่ามันมีประโยชน์อะไรพวกนี้นะหนูต้องหาคำ consider คิดว่าเป็นแบบไหนก่อนคิดว่าอันนี้มันเป็นประโยชน์นะคิดว่าการเรียนออนไลน์ useful หนูอะไรพวกนี้ find พบว่าหนูหรือว่ารู้สึกว่ายังไงพบว่าเนี่ยหนู keep keep ยังคงเป็นแบบไหน keep เนี่ยหนู keep แล้ว keep it healthy อะไรพวกนี้นะ keep your body healthy เนอะรักษาอะไรให้มันเป็นแบบไหนนะรักษาร่างกายให้มันแข็งแรงเลยนะ make เนอะmake ทำให้เป็นแบบไหน make me happy make me sad อะไรพวกนี้นะ think คิดว่าอะไรเป็นแบบไหนเนี่ยเนาะแล้วหนูก็ตามด้วยคำนามนะ ตัวนี้ตามด้วย noun เลยหนูthink คิดว่าแล้วก็ต่อไปก็เป็นตำแหน่งของ adjective เนี่ยอย่างเช่น everyone believe Susan in innocent เนอะตัวนี้เป็น adjective นะลูกตัวนี้ believe เป็น verb นะคิดว่าใครตัวนี้ก็เป็นนาม Everyone believe คิดว่าสุสานนี้ บริสุทธิ์นะ อันที่สอง They found the house to be empty เนอะ found ตัวนี้เป็น verb นะ พบว่าอะไรเป็นแบบไหนเนาะพบว่าคำนามก็คือ house เนี่ยนะ มันว่างเปล่าเนอะไม่มีใครอยู่เลยอะไรเงี้ยนี่ก็เป็น adj โอเค นักเรียนมาดูข้อที่ 2 ลูก ข้อที่ 2 ก็คือ เดี๋ยวแป๊บนึงเป็นประการนะ adjective ลูกเนี่ยนะ adjective มี the นำหน้าคำ adjective หนูมี the นะ ก็คือ ไอ้พวกนี้คือคำ adjective brave แต่หนูจะใส่ the ลงไปข้างหน้าหนู the ไปข้างหน้าคำเหล่านี้ มันก็จะกลาย เป็นนามขึ้นมาได้หนูใส่ the ข้างหน้าคำเหล่านี้นะ the brave the crowded brave แปลผู้กล้าหาญ the crowded แปลว่าฝูงชนกลุ่มชน the deaf แปลว่าคนตายเนอะ the deaf แปลว่า deaf แปลว่าคนหูหนวก the handicap เนี่ยนะแปลว่าคนพิการเนอะ the mute แปลว่าคนเป็นใบ้เนอะ the poor คนจน old คนแก่ mentally ill คนที่ป่วยทางด้านจิตนะ the rich คนรวย the unemployed นี่คนตกงานนะ the weak แปลว่า คนอ่อนแอนะอะไรพวกเนี้ยผมก็มาดูนะ โอ้ นี่นะอ้าวครูใช้สีเดียวกันซะอีก Unemployed อย่างเงี้ยเนาะ unemployed ตัวนี้นะ ก็แปลว่าตก แปลว่าคนที่ตกงานเนี่ยเนาะมี the นำหน้าเลยนะ the unemployed คนที่ตกงาน are losing hope กำลังสิ้นหวังนะ the sick แปลว่าคนป่วยเนาะ were ถูก ดูแลอย่างดีอย่างเงี้ยนะ ต่อไปเป็นอันที่ 3 ลูก adjective adjective เหมือนเดิมแล้วก็มี ที่แสดงสัญชาติเนาะเราจะใช้ the ตามคำนามนะ the British เป็นคนอังกฤษ the English คน อังกฤษนะชาวอังกฤษอะไรพวกนี้นะ the Dutch ชาวดัตชาวฝรั่งเศสชาวเวลชาวไอริชชาวสกอตแลนด์ชาวสเปนิชเนาะ The British are fond of sport คนอังกฤษนี่ก็ชอบอะไรลูกชอบ ตัวนี้ใช้เป็นแบบ adjective นะ คนอังกฤษชอบกีฬานะ ต่อไปเป็น adjective เหมือนกันเนาะ adjective จะตามหลังคำเหล่านี้นะ จะตามหลังคำว่า as how so too อะไรพวกนี้นะ ลูก as ก็ as จุดๆ as ก็เปรียบเทียบเท่ากันเนาะเขา he is as tall as me เนาะเขาสูงเท่าฉันเลยนะ อันนี้ตามหลังคำว่า how นะลูก ตามหลัง how นี่เนาะ Miss Lisa walk arm in arm with Mr. Jackson เนาะ how astonishing a sight เนาะลิซ่านี่เดินควงแขนกับ แจ็คสันมาเลยเนาะโอ้เป็นภาพที่เนาะน่าตื่นน่าแปลกใจนะ <laughs> อันที่สอง she's too kind เนาะเห็นคำว่า too ไหมเนี่ย kind ตัวนี้เป็น adjective นะ แล้วก็ใส่หลัง to นี่ก็เป็น adjective ลูกมันอยู่หลัง how อ่ะต่อไปดูข้อต่อไปเนาะ adjective เหมือนกัน แต่ adjective จะวางไว้หลังคำตอนนี้นะ everything เนอะทุกสิ่ง something anything สิ่งใดก็ตาม nothing ไม่มีสิ่งใดเลย somebody somewhere อะไรพวกเนี้ยตระกูล some ตระกูล any อะไรพวกเนี้ยนะอ่ะแล้วก็บวกคำ adjective เช่น there is nothing เนอะไม่มีอะไร interesting interesting นี่เป็น adjective นะ ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยเนี่ยเนอะlet's go somewhere ตัวนี้ก็เป็นดูคำว่า somewhere นะบางที่นะที่มันเป็นแบบไหน quiet quiet ตัวนี้ก็เป็น adjective เนอะไปหาที่ที่ที่มันสงบอะไรเงียบเนอะโอเค in brief แปลว่าสรุปเนอะสรุปหนูก็ใช้คำ adjective ตามหลังคำบางคำหนูที่ครูให้ไปแล้วนะ เช่นคำว่า fine 2 adjective มี the นำหน้า จะแปลว่าคนหนู the brave คนกล้าหาญ the rich คนรวยอะไรพวกนี้นะ เวลาแปล adjective ตามหลังสัญชาติหนู the British ก็เป็นชาว British แล้วก็ brief นี่หนู adjective ตามหลังคำเหล่านี้นะ how so too as หนู เช่น too kind อะไรพวกนี้ adjective ตามหลังนี่ everything something nothing อะไรนะ nothing interesting ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย โอเค that is all for my teaching today. I hope you get out of and find my teaching useful เนอะแล้วก็พอรู้สึกว่าการสอนของครูมีประโยชน์อะไรพวกนี้นะ โอเค It's time to say goodbye. Bye bye, my friend, my student.